การปฏิวัติอุตสาหกรรม คศ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ได้เปลี่ยนแปลงวิถีการดำเนินชีวิตและการทำงาน ของผู้คนในยุโรปและสหรัฐอเมริกาไปตลอดกาลนักประดิษฐ์ และผลงานสร้างสรรค์ของพวกเขาถือเป็นแนวหน้าของสังคมยุคใหม่ การปั่นด้ายและการทอผ้า การสร้างเครื่องจักรอันชาญฉลาดต่อไปนี้ทำให้สามารถผลิตด้ายฝ้าย และด้ายขนสัตว์คุณภาพสูงจำนวนมากได้ และช่วยเปลี่ยนประเทศอังกฤษให้กลายเป็นผู้ผลิตสิ่งทอชั้นนำของโลก ในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบแปด เครื่องปั่นด้ายเจนนี่ประมาณปีคศ หนึ่งเจ็ดหกสี่ เจมส์ฮาร์เกรฟช่างปั่นด้ายและทอผ้าที่ยากจน และไม่ได้รับการศึกษา ซึ่งอาศัยอยู่ในแลงคาเชียร์ประเทศอังกฤษ ได้คิดค้นเครื่องปั่นด้ายชนิดใหม่ที่สามารถดึงได้จากแกนหมุนแปดแกน พร้อมกันแทนที่จะเป็นแกนเดียว เช่นเดียวกับเครื่องปั่นด้ายแบบดั้งเดิม ความคิดนี้เกิดขึ้นกับเขาหลังจากที่เจนนี่ ลูกสาวของเขาบังเอิญไปชนแกนหมุนของครอบครัวล้ม แกนหมุนยังคงหมุนต่อไปแม้ว่าเครื่องจักรจะวางอยู่บนพื้น ซึ่งทำให้ฮาร์เกรฟคิดว่าแกนหมุนเพียงแกนเดียว สามารถหมุนแกนหมุนได้หลายแกนในคราวเดียว เขาได้รับสิทธิบัตรสำหรับเครื่องปั่นด้ายเจนนี่ในปีคศ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ โครงน้ำเรียกเช่นนี้เพราะขับเคลื่อนด้วยกังหันน้ำโครงน้ำ ซึ่งจดสิทธิบัตรในปี หนึ่งเจ็ดหกเก้า โดยริชาร์ด อาร์ไครต์ถือเป็นเครื่องปั่นด้ายอัตโนมัติเต็มรูปแบบ และทำงานต่อเนื่องเครื่องแรก เครื่องปั่นนี้ผลิตได้ได้แข็งแรงและปริมาณมากกว่าเครื่องปั่นด้ายเจนนี่ เนื่องจากขนาดและแหล่งพลังงานของโครงน้ำ จึงไม่สามารถนำไปวางไว้ในบ้านของช่างปั่นได้ได้เหมือนเครื่องจักรรุ่นก่อนๆ จึงต้องติดตั้งในอาคารขนาดใหญ่ใกล้ลำธารที่ไหลเชี่ยวแทนอาไครต์และหุ้นส่วนของเขาได้สร้างโรงงานดังกล่าวหลายแห่งในพื้นที่ภูเขาของอังกฤษช่างปั่นด้าย รวมทั้งเด็กที่ใช้แรงงาน ต่อมาจึงทำงานในโรงงานที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแทนที่จะทำงานที่บ้าน เครื่องปั่นด้ายแบบม้าหมุนประมาณปีคศ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า ซามูเอล ครอมตันได้ประดิษฐ์เครื่องปั่นด้ายแบบม้าหมุนขึ้น โดยออกแบบโดยผสมผสานคุณสมบัติของเครื่องปั่นด้ายเจนนี่ และโครงปั่นด้ายแบบน้ำเข้าด้วยกันเครื่องจักรของเขาสามารถผลิตเส้นใยทั้งละเอียดและหยาบได้ทำให้คนงานคนเดียวสามารถปั่นได้ได้มากกว่า หนึ่งพัน แกนพร้อมกัน แต่โชคไม่ดีที่ครอมตันยากจนจึงไม่มีเงิน พอที่จะจดสิทธิบัตรแนวคิดของเขา เขาถูกกลุ่มผู้ผลิตหลอกลวงให้ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ของเขาโดยจ่ายเงินให้เขาน้อยกว่าที่สัญญาไว้มากสำหรับการออกแบบ เครื่องปั่นด้ายแบบม้าหมุนนี้ถูกนำไปใช้ในโรงงานหลายร้อย แห่งทั่วอุตสาหกรรมสิ่งทอของอังกฤษในที่สุด เครื่องจักรไอน้ำ เครื่องจักรไอน้ำถูกนำไปใช้ในการผลิต และเป็นแหล่งพลังงานในเรือ และหัวรถจักรรถไฟ ส่งผลให้โรงงานต่างๆ สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้ และส่งผลให้เครือข่ายการขนส่งในประเทศ และระหว่างประเทศขยายตัวอย่างมากในศตวรรษที่ สิบเก้า เครื่องจักรไอน้ำของวัดในอังกฤษในศตวรรษที่ สิบเจ็ด เครื่องจักรไอน้ำ ดั้งเดิมถูกนำมาใช้เพื่อสูบน้ำออกจากเหมือง ในปีคศ หนึ่งเจ็ดหกห้า เจมส์วัตนักประดิษฐ์ชาวสกอตแลนด์ ได้พัฒนาเครื่องยนต์ไอน้ำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเพิ่มคอนเดนเซอร์แยกต่างหากจากการปรับปรุงครั้งก่อน และในปีคศ หนึ่งเจ็ เจ็ดแปดหนึ่ง เขาได้ออกแบบเครื่องจักรที่หมุนเพลาแทนที่จะสร้างการเคลื่อนที่ขึ้นลงของปั๊ม ด้วยการปรับปรุงเพิ่มเติมในช่วงทศวรรษปีคศ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ เครื่องยนต์ของวัตต์จึงกลายมาเป็นแหล่งพลังงานหลักในโรงงานกระดาษ โรงแป้งโรงฝ้าย โรงเหล็กโรงกลั่นคลอง และโรงงานประปาทำให้วัตต์กลายเป็นเศรษฐี หัวรถจักรไอน้ำวิศวกรชาวอังกฤษริชาร์ด เทรเวติกเป็นที่ยอมรับกัน โดยทั่วไปว่าเป็นผู้ประดิษฐ์หัวรถจักรไอน้ำ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ซึ่งเป็นการนำเครื่องจักรไอน้ำมาประยุกต์ใช้ ซึ่งวัตต์เองก็เคยมองว่า ไม่สามารถใช้งานได้จริงเทรเวติกยังได้ดัดแปลงเครื่องยนต์ของเขา เพื่อขับเคลื่อนเรือบรรทุกสินค้า โดยการหมุนใบจักร และใช้งานกับเรือขุดเครื่องยนต์ของเทรเวติก ซึ่งสร้างพลังงานได้มากกว่าของวอตโดยทำงานที่แรงดันสูงกว่าในไม่ช้าก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาในการใช้งานอุตสาหกรรมในอังกฤษ โดยเข้ามาแทนที่การออกแบบที่มีประสิทธิภาพน้อยกว่าของวอตหัวรถจักรพลังไอน้ำเครื่องแรกที่บรรทุกผู้โดยสารที่จ่ายเงินคือ Active ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น Locomotion ซึ่งออกแบบโดยวิศวกรชาวอังกฤษจอร์จ สตีเวนสัน ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า สำหรับเส้นทางรถไฟโดยสารสายใหม่ระหว่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ ซึ่งสร้างเสร็จในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ สตีเวนสัน และลูกชายของเขาได้ออกแบบ Rocket ซึ่งสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็ว สามสิบหก ไมล์ หรือ ห้าสิบแปด กิโลเมตร ต่อชั่วโมง สิ่งประดิษฐ์สำคัญสองประการได้ปรับปรุงความปลอดภัย และประสิทธิภาพของรถไฟไอน้ำ และทางรถไฟในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน แอนดรูว์ เจ เบียดได้จดสิทธิบัตรอุปกรณ์ต่อพ่วงเจนนี่ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อรถไฟ โดยอัตโนมัติอุปกรณ์ดังกล่าวได้ปฏิวัติอุตสาหกรรมรถไฟ โดยไม่จำเป็นต้องใช้พนักงานเบรกในการต่อรถไฟด้วยมือ ซึ่งเป็นงานอันตรายที่มักส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บสาหัส ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น นักประดิษฐ์ชาวอเมริกันเชื้อสายแคนาดาอิไลจาแมคคอย ได้จดสิทธิบัตรอุปกรณ์หล่อลื่นสำหรับลูกปืนของเครื่องยนต์ไอน้ำ ถ้วยหล่อลื่นหรือเครื่องหล่อลื่นแมคคอย ของเขาจะหยดน้ำมันลงบนลูกปืนของเครื่องยนต์โดยอัตโนมัติ ในขณะที่รถไฟกำลังเคลื่อนที่ เพื่อรักษาการหล่อลื่นเครื่องยนต์อย่างเหมาะสมอุปกรณ์นี้ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากช่วยให้รถไฟวิ่งได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องหยุดบ่อยครั้งเพื่อหล่อลื่น เรือกลไฟและเรือกลไฟเรือกลไฟและเรือกลไฟ เป็นผู้บุกเบิกในฝรั่งเศสอังกฤษ และสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด และต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เรือกลไฟแบบพายที่ประสบความสำเร็จทางการค้าลำแรกคือเรือกลไฟนอร์ทริเวอร์ ซึ่งออกแบบโดยโรเบิร์ตฟุลตันวิศวกรชาวอเมริกัน เดินทางขึ้นแม่น้ำฮัดสันจากนครนิวยอร์กไปยังเมืองออนบานีรัฐนิวยอร์กในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ด้วยความเร็วประมาณ ห้า ไมล์หรือ แปด กิโลเมตร ต่อชั่วโมงในที่สุด เรือกลไฟขนาดใหญ่ขึ้นก็ขนส่งสินค้า และผู้โดยสารไปตามทางน้ำภายในประเทศหลายร้อยไมล์ทางตะวันออก และตอนกลางของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะแม่น้ำมิสซิสซิปปีปกาเทรานข้ามมหาสมุทรครั้งแรกที่ใช้พลังไอน้ำเสร็จสิ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า โดยเซเวเนอร์ ซึ่งเป็นเรือใบอเมริกันที่มีใบพายขับเคลื่อนด้วยพลังไอน้ำเสริม เรือแล่นจากสแวนรัฐจอร์เจียไปยังเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษในเวลาเพียง ยี่สิบเจ็ด วันเศษแม้ว่าใบพายจะทำงานได้เพียง แปดสิบห้า ชั่วโมงของการเดินทาง ในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า เรือกลไฟที่ใหญ่และรวดเร็วมากขึ้นเรื่อยๆมักขนส่งผู้โดยสาร สินค้า และไปรษณีย์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ ซึ่งเป็นบริการที่เรียกว่าเรือเฟอร์รี่แอตแลนติก การควบคุมไฟฟ้า ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า นักวิทยาศาสตร์ในยุโรปและสหรัฐอเมริกาได้สำรวจความสัมพันธ์ระหว่างไฟฟ้าและแม่เหล็ก และการวิจัยของพวกเขาได้นำไปสู่การประยุกต์ใช้ปรากฏการณ์แม่เหล็กไฟฟ้าในทางปฏิบัติในไม่ช้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าและมอเตอร์ไฟฟ้าในช่วงปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษไมเคิลฟาราเดย์ได้ทดลองสาธิตให้เห็นแล้วว่า การส่งกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดระหว่างขั้วแม่เหล็กสองขั้วจะทำให้ขดลวดหมุน ในขณะที่การหมุนขดลวดระหว่างขั้วแม่เหล็กสองขั้วจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในขดลวด การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า ในที่สุดปรากฏการณ์แรกก็กลายมาเป็นพื้นฐานของมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลในขณะที่ปรากฏการณ์ที่สองในที่สุดก็กลายมาเป็นพื้นฐานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือไดนาโม ซึ่งแปลงพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า แม้ว่ามอเตอร์และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทั้งสองจะได้รับการปรับปรุงอย่างมากในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า แต่การใช้งานจริงในระดับใหญ่ขึ้นอยู่กับการประดิษฐ์เครื่องจักรอื่นๆ ในเวลาต่อมานั่นคือรถไฟที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าและไฟฟ้าแสงสว่าง รถไฟฟ้าและรถรางรถไฟฟ้าสายแรก ซึ่งออกแบบมาเพื่อใช้ในการขนส่งมวลชนในเมืองได้รับการสาธิต โดยวิศวกรชาวเยอรมันเวอร์เนอร์ฟอนซีเมนที่กรุงเบอร์ลินในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ รถไฟฟ้าเริ่มให้บริการภายในและระหว่างเมืองใหญ่หลายแห่งในยุโรปและสหรัฐอเมริกา ส่วนรถไฟฟ้าสายแรกของระบบรถไฟใต้ดินของลอนดอนที่เรียกว่าลอนดอนอันเดอร์กราวด์เริ่มให้บริการในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หลอดไส้ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง เจ็ดสิบเก้า โจเซฟ สวอนแห่งอังกฤษ และต่อมาโทมัส เอดิสันแห่งสหรัฐอเมริกา ได้ประดิษฐ์หลอดไส้ไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริงขึ้นโดยอิสระซึ่งผลิตแสงอย่างต่อเนื่อง โดยการให้ความร้อนกับไส้หลอดด้วยกระแสไฟฟ้าในสุญญากาศ หรือใกล้สุญญากาศ นักประดิษฐ์ทั้งสองคนได้ยื่นขอจดสิทธิบัตร และการโต้เถียงทางกฎหมายของพวกเขาก็สิ้นสุดลง หลังจากที่พวกเขาตกลง ที่จะจัดตั้งบริษัทร่วมกันในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ตั้งแต่นั้นมาเอดิสันก็ได้รับเครดิตส่วนใหญ่สำหรับการประดิษฐ์นี้ เนื่องจากเขายังได้คิดค้นสายไฟและอุปกรณ์อื่นๆ ที่จำเป็นสำหรับระบบไฟส่องสว่างที่ใช้งานได้จริงอีกด้วยในช่วง ห้าสิบ ปีต่อมาหลอดไส้ไฟฟ้าค่อยๆ เข้ามาแทนที่หลอดแก๊สและน้ำมันก๊าซในฐานะรูปแบบหลักของแสงประดิษฐ์ในเขตเมือง แม้ว่าโคมไฟถนนที่ใช้แก๊สจะยังคงมีอยู่ในอังกฤษจนถึงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ลุยส์ แลทเมอร์นักประดิษฐ์ชาวอเมริกันได้จดสิทธิบัตรเส้นใยคาร์บอนในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งสามารถใช้งานได้นานกว่าแบบที่ออกแบบไว้ก่อนหน้านี้มาก นวัตกรรมดังกล่าวช่วยให้สามารถผลิตหลอดไฟที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้การส่องสว่างด้วยไฟฟ้ามีราคาถูกลง และนำไปสู่การนำไปใช้งานจริงได้เร็วขึ้น โทรเลขและโทรศัพท์ สิ่งประดิษฐ์สองอย่างในศตวรรษที่ สิบเก้า ได้แก่โทรเลขไฟฟ้า และโทรศัพท์ไฟฟ้าทำให้การสื่อสารที่เชื่อถือได้ ในระยะไกลเป็นไปได้ทันทีเป็นครั้งแรก ผลกระทบต่อการค้าการทูตปฏิบัติการทางทหาร การสื่อสารมวลชนและด้านต่างๆ มากมายในชีวิตประจำวันเกิดขึ้นแทบจะทันที และพิสูจน์แล้วว่าคงอยู่ยาวนาน โทรเลขระบบโทรเลขไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริง ระบบแรกถูกสร้างขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันในอังกฤษ และสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ในอุปกรณ์ที่พัฒนา โดยนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษวิลเลียม ฟอร์เดอร์กิลคุกและชาลส์วีสโตน เข็มบนแผ่นยึดที่ตัวรับจะชี้ไปที่ตัวอักษรหรือตัวเลขเฉพาะ เมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านสายที่ติดอยู่นักประดิษฐ์ซาลมอนจีบราวน์ โจเซฟเฮนรี แซมยูเอล เอฟ บี มอส และแอลฟริดเวล ได้สร้างโทรเลขไฟฟ้าของตนเองขึ้น โดยบราวน์ทำหน้าที่เป็นช่างเทคนิคหลักคนหนึ่งของโทรเลขเฮนรี ได้ออกแบบแม่เหล็กความเข้มสูงที่จำเป็น และมอสได้คิดค้นการออกแบบโทรเลข โดยมีเวลปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญมอส สร้างโทรเลขไฟฟ้าของตนเองขึ้น และที่มีชื่อเสียงยิ่งกว่านั้นก็คือรหัสสากล ซึ่งต่อมารู้จักกันในชื่อรหัสมอส ซึ่งสามารถใช้กับระบบโทรเลขใด ๆ ก็ได้ รหัสซึ่งประกอบด้วยจุดเครื่องหมายขีด และช่องว่างชุดหนึ่งได้รับการนำมาใช้ในไม่ช้า ในรูปแบบที่ปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับเครื่องหมายกำกับเสียง ทั่วโลก สายโทรเลขสาธิตระหว่างวอชิงตันดีซีและบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์เสร็จสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ข้อความแรกที่ส่งไปบนสายนี้คือ พระเจ้าทำอะไรลงไป สายโทรเลขถูกวางข้ามช่องแคบอังกฤษเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด และข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ในสหรัฐอเมริกาการแพร่กระจายของการสื่อสารทางโทรเลขผ่าน การเติบโตของบริษัทโทรเลขเอกชน เช่น Western Union ช่วยรักษากฎหมายและระเบียบในดินแดนตะวันตก และควบคุมการจราจรบนทางรถไฟยิ่งไปกว่านั้น ยังทำให้สามารถส่งข่าวในประเทศและต่างประเทศผ่านบริการโทรเลขเช่น Associated Press ได้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นักฟิสิกส์และนักประดิษฐ์ชาวอิตาลีเกลียโม มาโคนี ได้พัฒนาระบบโทรเลขไร้สาย Radio Telegraphy ขึ้นมาซึ่งมีประโยชน์ทางการทหารอย่างมากในศตวรรษที่ ยี่สิบ โทรศัพท์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบลนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันเชื้อสายสกอตแลนด์ได้สาธิตโทรศัพท์ที่ส่งเสียงได้ รวมถึงเสียงพูดของมนุษย์โดยใช้กระแสไฟฟ้า แม้ว่าเบลจะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ประดิษฐ์โทรศัพท์คนแรก แต่ลูอิส แลติเมอร์นักประดิษฐ์ และช่างเขียนแบบชาวอเมริกัน ก็ได้มีส่วนสนับสนุนการพัฒนาโทรศัพท์ด้วยผลงานของเขาเกี่ยวกับภาพวาดสิทธิบัตร แลติเมอร์ได้รับการว่าจ้างจากทนายความด้านสิทธิบัตรของเบลให้ร่างภาพวาดสิทธิบัตรคุณภาพสูงสำหรับคำขอสิทธิบัตรโทรศัพท์ อุปกรณ์ของเบลประกอบด้วยแผ่นโลหะสองชุด แผ่นเมมเบรน และขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นเสียงที่เกิดขึ้นใกล้ แผ่นเมมเบรนหนึ่งทำให้แผ่นสั่นสะเทือน ที่ความถี่บางระดับซึ่งทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าที่สอดคล้องกันในขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกับแผ่นเมมเบรนนั้น และกระแสไฟฟ้าเหล่านั้นจะไหลไปที่ขดลวดอีกอัน ซึ่งทำให้แผ่นเมมเบรนอีกอันสั่นสะเทือนที่ความถี่เดียวกัน และสร้างคลื่นเสียงต้นฉบับขึ้นมาใหม่ การโทรศัพท์ครั้งแรก การถ่ายทอดเสียงพูดของมนุษย์ที่เข้าใจได้ด้วยไฟฟ้าที่ประสบความสำเร็จ เกิดขึ้นระหว่างห้องสองห้องของห้องปฏิบัติการของเบลที่บอสตัน เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสิบเก้า เมื่อเบลเรียกผู้ช่วยของเขาโทมัส วัตสันมาด้วยถ้อยคำอันโด่งดังที่เบลบันทึกไว้ในบันทึกของเขาว่า คุณวัตสันมาที่นี่ ฉันอยากพบคุณ ในตอนแรกโทรศัพท์เป็นสิ่งแปลกตาหรือของเล่นสำหรับคนรวย แต่ในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ โทรศัพท์ก็กลายมาเป็นอุปกรณ์ในครัวเรือนทั่วไป ซึ่งมีการใช้งานอยู่หลายพันล้านเครื่องทั่วโลก เครื่องยนต์สันดาปภายในและยานยนต์ สิ่งประดิษฐ์ที่ส่งผลกระทบมากที่สุดจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคหลัง ได้แก่เครื่องยนต์สันดาปภายในและรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันเบนซิน รถยนต์ซึ่งเข้ามาแทนที่รถม้าในยุโรป และสหรัฐอเมริกามอบอิสระในการเดินทางที่มากขึ้นสำหรับประชาชนทั่วไป ช่วยอำนวยความสะดวกในการเชื่อมโยงทางการค้าระหว่างเขตเมือง และเขตชนบท มีอิทธิพลต่อการวางผังเมือง และการเติบโตของเมืองใหญ่ และมีส่วนทำให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศในเขตเมืองอย่างรุนแรง เครื่องยนต์สันดาปภายในเครื่องยนต์สันดาปภายในสร้างงานผ่านการเผาไหม้ ภายในเครื่องยนต์ของส่วนผสมที่อัดแน่นของออกซิไดเซอร์ อากาศ และเชื้อเพลิง ผลิตภัณฑ์ก๊าซร้อนจากการเผาไหม้ดันกับพื้นผิวที่เคลื่อนไหวของเครื่องยนต์ เช่นลูกสูบหรือโรเตอร์เครื่องยนต์สันดาปภายในที่ประสบความสำเร็จทางการค้าเครื่องแรก ซึ่งใช้ส่วนผสมของก๊าซถ่านหิน และอากาศถูกสร้างขึ้นในราวปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า โดยเอเทียนเลอนอร์ นักประดิษฐ์ชาวเบลเยียมในตอนแรกมีค่าใช้จ่าย ในการใช้งานสูงและไม่มีประสิทธิภาพ แต่ได้รับการดัดแปลงอย่างมากในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด โดยนิโคลาส ออโต วิศวกรชาวเยอรมัน ซึ่งแนะนำวงจรสี่จังหวะของการเหนี่ยวนำ การอัดการเผาไอเสีย เนื่องจากมีประสิทธิภาพความทนทาน และใช้งานง่ายกว่าเครื่องยนต์ที่ใช้ก๊าซตามการออกแบบของออโต จึงเข้ามาแทนที่เครื่องยนต์ไอน้ำในงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กในไม่ช้า เครื่องยนต์สันดาปภายในขับเคลื่อนด้วยน้ำมันเบนซินเครื่องแรก ซึ่งใช้การออกแบบสี่จังหวะของออโต เช่นกันได้รับการประดิษฐ์ขึ้นโดยกอตลีบไดมเลอร์วิศวกรชาวเยอรมันในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ไม่นานหลังจากนั้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ วิศวกรชาวเยอรมันอีกคนหนึ่งคือรูดอลฟ ดีเซล ได้สร้างเครื่องยนต์สันดาปภายใน เครื่องยนต์ดีเซล ที่ใช้น้ำมันหนักแทนน้ำมันเบนซิน และมีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องยนต์ออโตเครื่องยนต์นี้ใช้กันอย่างแพร่หลายในการขับเคลื่อนหัวรถจักรเครื่องจักรกลหนักและเรือดำน้ำ รถยนต์เนื่องจากมีประสิทธิภาพและมีน้ำหนักเบา เครื่องยนต์ที่ใช้เบนซินจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเคลื่อนที่ของยานพาหนะ ที่มีน้ำหนักเบารถจักรยานยนต์ และรถยนต์คันแรกที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายในถูกสร้างขึ้นโดยไดมเลอร์และคาร์ลเบนซ์ตามลำดับในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อุตสาหกรรมที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ ในยุโรปแผ่นดินใหญ่ และสหรัฐอเมริกาได้ผลิตยานยนต์ที่ซับซ้อนมากขึ้นสำหรับลูกค้าที่ร่ำรวยเป็นส่วนใหญ่ ไม่ถึง ยี่สิบ ปีต่อมานักอุตสาหกรรมชาวอเมริกันเฮนรี่ฟอร์ดได้ปรับปรุงวิธีการผลิตแบบสายการประกอบ จนสามารถผลิตได้หลายล้านคัน โดยเฉพาะรุ่นที และรถบรรทุกขนาดเบาในแต่ละปี การประหยัดต่อขนาดครั้งใหญ่ที่เขาประสบความสำเร็จทำให้การเป็นเจ้าของรถยนต์ เป็นเรื่องที่คนอเมริกันที่มีรายได้ปานกลางสามารถซื้อได้ ซึ่งถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การขนส่ง การเจริญเติบโตในภาคการเกษตร เครื่องจักรการเกษตรใหม่ควบคู่ไปกับความก้าวหน้าทางเคมี และเกษตรกรรมช่วยเปลี่ยนการเกษตรให้กลายเป็นอุตสาหกรรมที่ให้ผลผลิตสูง ส่งผลให้ความสามารถในการผลิตอาหาร เพิ่มขึ้นในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรม ซึ่งช่วยให้สามารถเลี้ยงประชากรที่เพิ่มขึ้นได้ ใบไถเหล็กคิดค้นโดยจอห์นดีในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ใบไถเหล็ก ถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญจากใบไถเหล็ก และไม้รุ่นก่อนๆ เนื่องจากใบไถเหล็กมีน้ำหนักเบากว่าแข็งแรงกว่า และสามารถไถดินที่หนาแน่นในทุ่งหญ้าในแถบมิดเวสต์ของอเมริกาได้ปลายใบไถที่แหลมคม และพื้นผิวเรียบช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้เกษตรกรสามารถเพาะปลูกได้หลายเอเคอร์ต่อวันด้วยแรงดึงที่น้อยลง ส่งผลให้ผลผลิตพืชเพิ่มขึ้น และช่วยให้การเกษตรขยายพื้นที่ไปทางตะวันตกสู่ดินแดนใหม่ๆ ได้ภายในสองทศวรรษนับตั้งแต่มีการประดิษฐ์ขึ้นบริษัทดี ในสหรัฐอเมริกาสามารถผลิตใบไถเหล็กได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ใบต่อปี เครื่องเกี่ยวข้าวแบบกลไกพัฒนาขึ้นโดยไซรัส แมคคอร์มิกในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เครื่องเกี่ยวข้าวแบบกลไกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวได้อย่างมาก เมื่อเทียบกับเคียวมือถือเครื่องจักรที่ลากด้วยม้าของแมคคอร์มิก ใช้แท่งตัดเพื่อตัดเมล็ดพืชที่สุกงอมแท่นสำหรับวางเมล็ดพืชที่ตัดแล้ว และรอกสำหรับดึงเมล็ดพืชขึ้นแท่นเพื่อมัดเป็นมัด ด้วยการทำให้กระบวนการตัด และนวดข้าวเป็นระบบอัตโนมัติ เครื่องเกี่ยวข้าวช่วยให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวเมล็ดพืชได้มากขึ้น ถึง สี่ เท่าต่อวันแทนที่เคียวมือถือที่ใช้กันมานานกว่า ห้าพัน ปี เครื่องระเหยหลายผลนักเคมีนอร์เบิร์ต ริไลเออร์ประดิษฐ์เครื่องระเหยหลายผลที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งใช้ความร้อนจากไอน้ำและห้องสุญญากาศ ในการต้มน้ำอ้อยเป็นขั้นตอน วิธีนี้จะทำให้สามารถแยกน้ำออกจากน้ำอ้อย ได้ในขณะที่ยังคงรักษาผลึกน้ำตาลเอาไว้ ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมน้ำตาลอุปกรณ์ของริไลเออร์ ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและเพิ่มผลผลิตน้ำตาล เมื่อเทียบกับวิธีการต้มแบบหม้อเปิดแบบเก่า ทำให้ไร่อ้อยในลุยเซียนาสามารถลดต้นทุนการผลิตและปรับปรุงคุณภาพ และผลกำไรได้ ผลงานบุกเบิกของริไลเออร์ด้านการถ่ายเทความร้อนในอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีไอน้ำปูทางไปสู่การพัฒนาอื่นๆ มากมายในเวลาต่อมาและกระบวนการกลั่นที่สร้างสรรค์ของเขายังคงใช้ในกระบวนการทางเคมี การผลิตยาการผลิตอาหารและเครื่องดื่ม และการทำให้น้ำเสียบริสุทธิ์ การผลิตแบบสังเคราะห์จอร์จวอชิงตันคาร์เวอร์นักเกษตรศาสตร์ชาวอเมริกันเป็นที่จดจำ ในฐานะผู้ส่งเสริมวิธีการปลูกพืชแบบหมุนเวียน เพื่อฟื้นฟูสารอาหารในดินที่หมดไปจากการปลูกฝ้ายเชิงเดี่ยว และสำหรับความก้าวหน้าของเขาในการผลิตแบบสังเคราะห์ คาร์เวอร์ทำการวิจัยและทดลองโดยเน้นที่พืชที่ตรึงไนโตรเจน เช่นถั่วลิสงถั่วเหลืองและมันเทศ โดยใช้การผลิตแบบสังเคราะห์ เพื่อพัฒนาการใช้งานใหม่ๆ หลายร้อยแบบสำหรับพืชผลทางการเกษตรมาตรฐานในส่วนของถั่วลิสง เขาได้สร้างผลิตภัณฑ์มากกว่า สามร้อย รายการ รวมถึงผลิตภัณฑ์ทดแทนนม และน้ำมันกระดาษและสีย้อมไม้ ผลงานของเขาจัดหาแหล่งอาหารราคาไม่แพงสำหรับเกษตรกรที่ยากจน และช่วยลดการพึ่งพาฝ้ายของภาคเกษตรกรรมในภาคใต้ เครื่องสำอางและเครื่องแต่งกาย เทคนิคการผลิตจำนวนมากควบคู่ไปกับเครือข่ายการจัดจำหน่ายที่ขยายตัวทำให้สามารถผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคได้ หลากหลายตั้งแต่เสื้อผ้าไปจนถึงเครื่องสำอาง ในราคาที่เอื้อมถึงและประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ เครื่องจักรเย็บผ้าอิไลอัสฮาวและไอเซิร์กซิงเกอร์ได้จดสิทธิบัตรเครื่องจักรเย็บผ้าในช่วงปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ และ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ฮาวได้ประดิษฐ์และจดสิทธิบัตรเครื่องจักรเย็บผ้าที่ใช้งานได้จริง เครื่องแรกที่ใช้การเย็บตะเข็บแบบล็อก เครื่องจักรเย็บผ้านี้สามารถเย็บตะเข็บได้ สามร้อย เข็มต่อนาที เมื่อเทียบกับช่างเย็บผ้ามืออาชีพที่เย็บได้ สี่สิบถึงห้าสิบ เข็มต่อนาที แต่เย็บได้เป็นเส้นตรงเท่านั้น ซึ่งถือเป็นข้อจำกัดที่สำคัญเมื่อเทคโนโลยีการเย็บผ้าพัฒนาขึ้น โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าก็สามารถผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว และราคาถูกสำหรับประชาชนทั่วไป ต่อมาเครื่องจักรเย็บผ้าที่ใช้งานได้จริง ก็มีจำหน่ายสำหรับใช้ที่บ้าน และกลายมาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพึ่งพาตนเองของครอบครัว ชาวอเมริกันในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ซิงเกอร์ได้ออกแบบรุ่นที่ปรับปรุงใหม่ ซึ่งใช้การเย็บตะเข็บแบบล็อกที่จดสิทธิบัตรของฮาวและกลไกการเคลื่อนไหวขึ้นและลงแบบใหม่ ฮาวสามารถฟื้นฟูสิทธิ์ของเขาได้อีกครั้งในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ หลังจากต่อสู้คดีกับซิงเกอร์และบริษัทอื่นๆ นานถึง ห้า ปี ซึ่งส่งผลให้เขาได้รับค่าลิขสิทธิ์จากเครื่องจักรเย็บผ้าที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาทั้งหมด เครื่องจักรทำให้รองเท้าคงทนแจนเอิร์นส์ มอสลิเจอร์นักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน ได้สร้างเครื่องจักรทำให้รองเท้าคงทนขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ก่อนหน้านั้นรองเท้า แต่ละคู่จะได้รับการทำให้คงทน โดยช่างฝีมือที่มีทักษะ ซึ่งจำกัดจำนวนและความสามารถในการซื้อของเครื่องจักร เครื่องจักรของมอสลิเจอร์สามารถผลิตรองเท้าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย คู่ต่อวัน เมื่อเทียบกับ ห้าสิบ คู่ต่อช่างฝีมือ ทำให้รองเท้าที่ผลิตเป็นจำนวนมากในราคาไม่แพงมีวางจำหน่ายทั่วไป สีย้อมอะนิลีนนักเคมีชาวอังกฤษวิลเลียมเฮนรีเพอร์กิน จดสิทธิบัตรสีย้อมอะนิลีนเป็นคนแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก สีย้อมเทียมเหล่านี้ทำให้สามารถผลิตผ้าสีสันสดใสจำนวนมาก ในโรงงานได้เป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้ สีย้อมได้มาจากแหล่งธรรมชาติ และมีเฉดสีจำกัดเพอร์กินได้สร้างการสังเคราะห์สีม่วงอะนิลีนหรือสีม่วงอมม่วง โดยไม่ได้ตั้งใจในการทดลองของเขา เพื่อผลิตควินินซึ่งเป็นยารักษาโรค กระบวนการย้อมอะนิลีนเปิดประตูสู่การผลิตเสื้อผ้าสีสันสดใสราคาไม่แพงให้เข้าถึงผู้บริโภคทั่วไป ความนิยมอย่างล้นหลามนี้ถูกขนานนามว่า โรคหัดสีม่วงอมม่วง และยังไปถึงราชวงศ์อังกฤษ ด้วยสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียทรงปรากฏตัวในชุดผ้าไหมสีม่วงอมม่วง ในงานนิทรรศการนานาชาติปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง หรือที่เรียกอีกอย่างว่างานนิทรรศการลอนดอนครั้งยิ่งใหญ่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมในช่วงต้นปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อย นางซีเจวอลเกอร์ ชื่อเกิดซาราบรีดเลิฟ ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมสำหรับผู้หญิงแอฟริกันอเมริกัน โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์โพเมดและแชมพู ด้วยการตลาดที่ชาญฉลาด และการฝึกอบรมเครือข่ายตัวแทนขายระดับประเทศกว่า สองหมื่นห้าพัน คน เธอได้สร้างอาณาจักรธุรกิจที่ขยายจากสหรัฐอเมริกาไปยังอเมริกากลางและแคริบเบียน ซึ่งส่งผลให้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเปลี่ยนผ่านจากการผลิตในระดับเล็กไปสู่ การผลิตจำนวนมากในฐานะสินค้าอุปโภคบริโภค